ปัจจุบันก็ทำธุรกิจอยู่หลากหลายนะฮะก็รวมถึงธุรกิจฟิล์มนี้ด้วยที่ผ่านมาก็ทำธุรกิจมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแต่ธุรกิจฟิล์มนี่ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีครับ จุดเริ่มต้นของร้าน Rich Connection นะครับเริ่มจากเพื่อนผมก่อนเป็นผู้ที่อยู่ในวงการฟิล์มอยู่แล้วแนะนำว่าร้านผมเนี่ยซึ่งอยู่ตรงพระรามเก้าเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านรถยนต์อยู่แล้วน่าจะเป็นธุรกิจเสริมให้กับธุรกิจหลักของเราได้ประกอบกับ สาม เอ็ม เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับอยู่แล้วจึงเป็นเรื่องง่ายที่ลูกค้าจะเลือกตัดสินใจติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม กับทางร้านครับ Crystalline เป็นฟิล์มที่กลุ่มรักรถซุปเปอร์คาร์นิยมและก็ติดตั้งกันมากครับลูกค้ามักจะติดต่อเข้ามาสอบถามกันเป็นประจำจากการที่ร้านเลือกติดตั้งฟิล์มรุ่นนี้ก็สร้างผลประกอบการที่ดีให้กับร้านได้เยอะเลยครับไม่ว่าใครที่อยากจะติดฟิล์ม Crystalline ก็จะนึกถึงร้านเราฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม Crystalline เป็นฟิล์มเดียวที่ใช้เทคโนโลยี multi-layer ซึ่งมีชั้นฟิล์มซ้อนทับกันกว่า สองร้อย ชั้นเป็นฟิล์มกรองแสงที่กันร้อนได้ดีมีทัศนวิสัยที่เคลียร์ชัด สำหรับการติดตั้งฟิล์มรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ใครก็ติดตั้งได้เพราะเขามีเทคโนโลยีพิเศษดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีช่างที่ผ่านการฝึกอบรมมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเท่านั้นเพราะทางร้านของเรานะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ลูกค้าทุกท่านจึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับการติดตั้งแบบมืออาชีพและได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆแน่นอนครับ ร้าน Rich Connection นะครับตั้งอยู่แยกอสมทเลยแยกมาประมาณสักห้าสิบเมตรนะฮะอยู่ทางซ้ายมือสำหรับลูกค้าท่านที่สนใจอยากจะติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalline และ สาม เอ็ม รุ่นอื่นๆก็สามารถติดต่อผ่านทางช่องทาง Facebook และ LINE ของทางร้านได้เลยครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากทำธุรกิจเรื่องฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะฮะมันไม่ยากและไม่ง่ายก็อาจจะแนะนำให้ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มเรื่องคุณภาพของฟิล์มแบรนด์ก็สำคัญนะฮะที่สำคัญเรื่องการรับประกันด้วยขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผม